สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องเดหลี ไม้มงคลในบ้าน เสริมโชครับทรัพย์ปี สองห้าหกหก ข้อมูลจากเว็บไซต์พืชเกษตรคอม และเว็บไซต์เกษตรทูเดย์นะคะเดหลีจะเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกเพื่อการประดับต้น ประดับใบ และประดับดอกนะคะ เนื่องจากใบมีขนาดใหญ่มีสีเขียวเข้ม ทำให้แลดูสดชื่น และมีดอกที่มีใบประดับดอกสีขาวนวลขนาดใหญ่สวยงาม เดหลีเป็นไม้ประดับที่มีความโดดเด่นมากชนิดหนึ่ง เป็นไม้พุ่มเตี้ย สูงประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ โดยมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศในแถบทวีปอเมริกาใต้ เช่น โคลอมเบีย และเวเนซุเอลา ซึ่งมีมากกว่า สี่สิบ ชนิดด้วยกันนะคะ คนส่วนใหญ่นิยมปลูกเดหลีไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับภายในอาคาร เนื่องจากเป็นไม้ที่สามารถคายความชื้นได้สูง และมีความสามารถในการดูดสารพิษภายในอาคารได้ดีนะคะ โดยธรรมชาติแล้วเดหลีชอบขึ้นอยู่ตามริมลำธารที่มีร่มเงาในป่าฝนเขตร้อนนะคะ แต่เมื่อนำมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับภายในอาคาร เดหลีก็ยังสามารถปรับตัวได้ดี และถือเป็นไม้ดอกไม้ประดับในจำนวนน้อยชนิด ที่สามารถออกดอกได้ภายในอาคาร ถึงแม้จะมีความชื้นต่ำ และได้รับแสงจากหลอดไฟฟ้าเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามดินนั้นจะต้องมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะ เดหลีก็มีชื่อท้องถิ่นอื่น เช่น เดหลีใบกล้วย เจ็ดทิวา หน้างัวไทย กวักมงคล กวักมงคลใบโพนะคะ ลำต้นของเดหลีก็แยกออกเป็นสองส่วน คือ ลำต้นส่วนใต้ดินที่เป็นหัวและเป็นไหลนะคะ และลำต้นเหนือดินแตกหน่อจากไหลขึ้นมา และเดหลีเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุนานหลายปีเลยนะคะใบของเดหลีก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงสลับกันจากลำต้น ใบเป็นรูปรี แผ่นใบเรียบนะคะ มีสีเขียวเข้ม ดอกของเดหลีจะออกดอกเป็นช่อ แทงออกจากยอดของลำต้นนะคะ ยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ เดหลีเป็นไม้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ ด้วยการแตกหน่อจึงเป็นไม้ที่ติดผลได้น้อยมาก จึงไม่ค่อยพบเห็นผลได้นะคะ ประโยชน์ของเดหลีก็มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เดหลีนิยมปลูกเป็นไม้ประดับต้นและประดับดอกนะคะ สอง เดหลีนอกจากจะปลูกประดับแล้ว ยังจัดเป็นไม้มงคลภายในบ้าน ที่เชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน ช่วยปัดเป่าภัย และนำโชคลาภมาให้ เสริมโชครับทรัพย์ด้วยนะคะ สาม เนื่องจากต้นเดหลีมีใบขนาดใหญ่ มีสีเขียวเข้ม จึงเชื่อว่าเป็นไม้ที่ช่วยดูดซับสารพิษได้ดี จึงนิยมปลูกในกระถางสำหรับตั้งไว้ภายในอาคาร ในห้องรับแขก ห้องทำงานนะคะ เพื่อช่วยดูดซับสารมลพิษ สี่ ดอกของเดหลี เมื่อออกดอกจะมีกลิ่นหอม จึงนิยมนำต้นเดหลีที่ออกดอกแล้วมาวางไว้ภายในบ้าน หรือห้องรับแขกสำหรับปรับกลิ่นอากาศนะคะ ซึ่งสามารถให้กลิ่นหอมได้นานถึง แปดถึงสิบ วันเลยนะคะ ในการออกดอกแต่ละครั้งก็จะส่งกลิ่นหอมมากในช่วงเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะคะ ห้า ดอกเดหลีมีกลิ่นหอมที่เป็นสารล่อแมลงวันผลไม้ได้ ดังนั้นบางบ้านมักใช้เดหลีล่อแมลงวันผลไม้มารวมกันเพื่อกำจัดนอกจากนั้นอาจนำเดหลีไปปลูกในสวนผลไม้เพื่อเป็นแหล่งล่อแมลงวันผลไม้ให้ออกห่างจากผลไม้ โดยเฉพาะในช่วงการเก็บผลผลิตนะคะ ทั้งนี้ดอกเดหลี สามถึงสี่ ดอกจะมีความสามารถล่อแมลงวันผลไม้เทียบเท่ากับสารเมทินยูนอน ศูนย์จุดห้า ซีซี นะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าที่บ้านท่านได้ปลูกต้นเดหลีไว้บ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ